สวัสดีค่ะ วันนี้เจอพี่แก๊ปใช้กล้อง
ครับ สวัสดีครับ
MUFU ตัว V สิบสอง S Pro ด้วยแต่ว่าพี่ใช้กล้องตัวนี้มานานแล้วยังคะ
ก็ สาม สี่ ห้า เดือนได้แล้วครับ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
<chuckles> ก็ชัดดีครับ ก็ตัว ตัวนี้ก็ชัด เพราะว่าแต่ก่อนขับรถแล้วเราเคยเจออุบัติเหตุ แต่มันไม่มีกล้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม
save ตัวเอง <chuckles>
พี่วิ่งงานวันหนึ่งวิ่งหลายชั่วโมงไหมพี่
ออกจากบ้านก็ เจ็ดโมง ส่งแฟนเสร็จก็เปิด ก็คือติดหมวกปุ๊บมันก็ทำงานเลยตั้งแต่ เจ็ดโมงอะครับ ผมจะกลับบ้านเที่ยงคืน แต่ว่าแบตตัวเนี้ยจะหมดเกือบ
อยู่ได้ประมาณ
เกือบ สองทุ่มเลยนะที่ผมวิ่ง
โอ้ประมาณสิบชั่วโมงก็คือถึง
ถึง ถึง สิบ ชั่วโมงครับ แต่ถ้าวันไหนแบบพักกินข้าวเราถอดไปเงี้ย มันก็เพิ่มเวลาแบตขึ้นด้วย <chuckles>
อยากให้พี่ให้คะแนนกล้องตัวนี้หน่อยว่าพี่ซื้อมาแล้วพี่ใช้งานอ่ะเต็มสิบพี่ให้เท่าไหร่
เต็ม เต็มเลย เพราะว่า
พี่ให้เต็มเลย
ตอนแรกไม่ ไม่คิดว่ามันจะชัดนะ เพราะว่าผมลอง ลองดู เชื่อมกล้อง เชื่อมโทรศัพท์ดูแล้วมันชัด แล้วก็ตัวนี้มันติดกับรถยนต์ได้ด้วยครับ <chuckles>
อ๋อคือแบบซื้อตัวเดียวไปแล้วคุ้มเลย
ใช่ครับ
พี่แนะนำไหมถ้าเกิดว่าเป็นสายวิ่งงานจะซื้อ
แนะ แนะนำอยู่ครับ <chuckles> ใช้งานได้ทั้งมอไซค์ แล้วก็ติดกับกระจกรถยนต์ได้ ถ้าซื้อ ซื้อขามาเพิ่มเอา
อ๋อโอเคค่ะพี่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ <chuckles> ครับขอบคุณครับ